รอบนี้จะขึ้นแบบเปิด flap นะครับเดี๋ยวจะเปิดไปครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ นี่นะครับ ลองดูนะ โอ้ โอ้ นี่ครับสภาพเปิด flap <laughs> ลองเปิด flap ขึ้นครั้งแรกนะครับโอ้โห เป๋แล้วหัวเชิดขึ้นนะครับ พอปิด flap ปิด flap แก้ไขไม่ทันแล้วครับเพราะมันช่วงกำลังขึ้นนะครับมันต่ำนะครับ นี่นะอ่า นี่โอ้โหหัวเละเลยนะครับ <laughs> แต่อ่า ฝาครอบตัวนี้เขามีเขามีสำรองมาให้ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ เนี่ยที่ปิดแบต หลุดกระจุยกระจายเลยครับหักไปเลยครับ ตัวนี้เขาก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับเหมือนเขารู้ <laughs> ที่แถมมาเหมือนจะรู้ว่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับอ่านี่ครับจะมาให้จะให้ดูข้อดีของการใช้ไอ ใช้ยางรัดปีกนะครับนี่นะฮะพอพอตกแล้วนะครับเห็นไหมฮะ ปีกมันจะหลุดออกอย่างนี้มันให้ตัวได้นะครับ ถ้าเราหมุนน็อตตายเลยนะครับ ปีกอาจจะหักฉีกนะครับผมหรือตัวลำจะเสียหายเยอะกว่านี้นะครับ อ่าตอนนี้เท่าที่เห็นก็คือมีแค่ฝาครอบแล้วก็ฝาปิดแบตนะครับ นี่นะครับ อ่าพวกนี้ก็โอเคอยู่ครับ นี่ฮะ จุดอื่นไม่เสียหายนะครับ อ่ามีปีกยุบนะครับกระแทกนิดหน่อยนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเอาไปซ่อมก่อนนะครับซ่อมแล้วก็คราวนี้จะไม่ใช้แฟบแล้วครับ ถอดออกแม่งเลย <laughs> เซอร์วง servo ไอ้พวกนี้นะครับคือเรายังมือใหม่อยู่นะครับยังไม่คุ้นเคยเนาะ เอาไว้ให้ มันโดยแล้วมันไม่มีรันเวย์ด้วยทุกคนเนี่ยไม่มีตัววิ่งขึ้น ที่วิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าซ่อมออกมาแล้วมันจะบินดีไหมหรือว่าจะบินได้ไหมนะครับ <laughs> อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ